ขอโทษที่คิดถึงไม่เป็นไรครับให้อภัยได้ ขอโทษที่คิดถึงนะแม่นะ ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างนาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ จูบมัดจำด้วยคุณแม่นี่มีอะไรฝังใจกับเพลงนี้มาก ใช่ด้วย ไอ้หนุ่มตู้เพลงด้วยขอบคุณมากครับ นะ เอาข้างล่างไม่สะดวกนะแม่นะ ครับผมอ่ะ อะไรแม่ สามคนนี้ยิงฉุบกันแล้วคนไหนคนไหนออกได้อ่ะ เอาแม่คนไหนก่อนจูบมัดจำก่อนต่างวิงวอนอ้อนรักบอกพรำ รักแสนหวานช่ำที่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน ทางนั้นอย่างเดียว สอนส่วนแตงด้วยนะแม่โอเคแม่ยืนฟังด้วยก่อนสิยืนฟังก่อน ยืนฟังก่อนคนขอเพลงอะต้องยืนฟังนี่เป็นกฎ เพลงนกหัวจุกด้วย อันนี้ไม่ได้เมาใช่ไหมแม่ ไม่เมานะยังมีสติดีโอเคขอนกหัวจุก มาสาวสวนแตงเมื่อกี้สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจจันกันทางทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ประมาณนี้ครับเธอคือดวงใจด้วยนะแม่ แม่แตงร่มใบ ร้องยังไงแม่ ขอหูยขอไปแกะก่อนได้ไหม เดี๋ยวไปขอไปแกะก่อน เอาเวจีใจด้วย ยืนมองเรือนหอ เขาอยู่ภายใน พอเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่ง ให้วิวราน้ำตารินหลังต้องรีบหันหลัง เดินหนี อ่ะ ถ่ายรูปด้วยครับขอบคุณครับแม่ โอ้ย โอ้ขาไม่ค่อยดีแต่ก็ขึ้นมานะแม่ พี่สาว พี่สาวจ๋าขึ้นมาหน่อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันลงกับน้องสาว ช่วยกันพยุง โอเค แฟนคลับมีแต่วัยรุ่น ขอบคุณครับ น้ำตาลก้นแก้ว แม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้วจึงหยดถึงมือพี่ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่สักขีแม่ปิ่ม สักขีแม่ปิ่ม ร้องไงนะแม่ อ้าวร้องกันได้เนี่ย ภูเก็ตผมก็ไม่เห็นภูเก็ตเลย ภูเก็ตนี่คือครูผู้ให้จริงๆนะครับ ให้ตังค์ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแม่จ๋าชี้แจงอย่างนี้ว่าจบเพลงต่อไปนี้ หนูยังไม่กลับเพราะว่ามีทำอะไรโชว์บนเวทีนิดนึงนะให้หยุดกันก่อนนะครับ คอยแล้วที่สถานี จับสิต้องจับแม่ไม่ต้องอายหรอกเราสวย ยื้อชะเง้อ คอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันคอยคนเดียวที่สถานีรถไฟ โอ้เหตุไฉนป่านนี้ทำไมเธอยังไม่มา โอเคถ่ายรูปให้โอเค อุ้มหมอนตอนบวชของแม่นะโอ้บอกแต่แรกแล้วเดี๋ยวน้อยใจ โถ่เอ้ยมามอน แล้วมาอุ้มหมอน ทำไม หาคิดเปลี่ยนใจ อ่ะ ซ้ายขวาดีไหมยิงฉุบ ไม่มีครับพักผ่อน อ่ะมาฝั่งนี้ มาแม่มาแม่มานี่ โอ้โหผมบอกว่ามีปัญหา ขอบคุณมากครับ อะไรนะแม่ โอเค ใจรัก เมื่อดวงใจมีรัก จากปีกดังจงโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย แม่ แม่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 มานี่ อุ้มหมอนตอนบวชเนี่ย มา หยุดเสียใจไว้ฉัน นักร้องคือใครไม่รู้เนอะหล่อมากเอาต้นฉบับหรือว่าเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันหนุ่ม ของไรอัน cover ขอบคุณครับ หยุดเสียใจไว้ฉันร้องไงนะ รักใช่ อย่าเสียใจ นักเลยฉันก็เคยเสียรักอกหักมา เอาละติดลิขสิทธิ์